อืมครับว่างั้นเนาะ กินเหล้าขาวมันมันแสบท้องในพอมันเว้นนี่ผมมันได้กินข้าวอยู่นะบัดนี้ บักเอ็มร้อยบักเสียมดำนั่นนี่แหละบักบักซักอีเกียนไหม มันใส่เข่าไหมฮ้อนๆผมเลยว่า เออ ไปเอา กินข้าวโรยเกลือกันนะวะนี่ครับผมไหนมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมไหนมาแล้ว อันนี้เขา อันนี้ข้าวฮ้อน อันนี้เกลือครับผมผมสิโรยเด้ใส่เกลือน้ำจักหน้อยนี่นี่ใส่เกลือน้ำจักหน้อยจักหน้อย
มันเข้มนะครับผมว่า
นี่ครับ นะครับพอแล้วเอาอันนี้มันหลายบทเอาเอาวางไว้นี่ นี่ครับ คือผมจะกิน นี่ นี่ครับ กินกินห้องทองเลยอันนี้คือ แบบคันมือถองห้องลีนี่บ่มีลีนี่กินกินของเกียร์อะไรเด้ มันเขาหอนเนาะมันกินของหอนมันแซ่บผมเดี๋ยวผมลองกินมั้งนะ โอ้
มันจะกกนี่ มันจะกก
แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เพราะว่า นี่ครับเพราะว่าน้ำ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับเด้อ มันนี่กินข้าวฮ้อน ใส่ใหม่ๆนี่ใส่เกลือหน่อยโอ้ยแซ่บคักว่ะ
ยัง
แซ่บแซ่บแซ่บเลย
ยังฉุกเฉินขึ้น
กินแก้
มันเป็นจุก
กินแก้นี่ซื้อครับผม
เป็นจุก
กินขออะไร
แบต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 
ครับ บ่ครับ
โอเคทำนี่ครับ ทำนี่ อ่ะหยุดเลย โอ้ แซ่บดีครับ แต่ แต่ผมมีความรู้สึกว่า เค็มไปนิดนึงผมมีความรู้สึกว่าบางหัน ผมใส่เกียร์บักหลายเนาะ กลับมาห้อยๆแล้ว แต่ว่ากินไปกินมา เค็มครับพี่น้อง บัดนี้เหลือคำสุดท้ายเด้ มึง เกียงติดมืออยู่ครับพี่น้องครับ
ไม่รู้
ผมว่ามีความรู้สึกว่าเค็มจักหน่อยเด้เพราะว่าบางหันผมใส่อันใส่เกียร์หลายโพดโอ้ยเค็มเค็มพี่น้องครับ คำสุดท้ายแล้ว สิโมมเลยป่ะนี่ โมมนี่คือหมายความว่า อ้ำ อ้ำโมมคือหมายความว่า
เรียกได้ว่ากินเรียกได้ว่ากินทั้งคำ
อำเบิด อำเบิดไปว่าอำเบิด
กินทีเดียวเลยนะอ่ำทีเดียวนะแบบ คันเป็น
อำเบิด
หูจักอยู่ว่าหมอแต่ว่าคันเป็นอัน
หัวใดอ่ะ
ภาษาอีสานเนาะคำว่าอ่ำนี่คือเบิดคำนี่เลย แล้วก็อีมีคำหนึ่งคือโมม มันจะมีสองคำเด้ โมมกับอ่ำ อืมแล้วก็มันมัน
บ่เป็นอัมปัชราภาเด้
เนี่ยบอกเสียขึ้นบ้างสิแล้วเนาะมันเนาะ คัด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 
โอ้
คำสุดท้ายผมสิโมมได้ป่ะเนี่ยสิโมมแล้วเออ แต่ว่ามันจะมีนี่เด้ มันจะมีคำอีสานสองคำเด้ โมมกับอ่ำนี่ โมมอ่ำ เป็นแปลเป็นภาษาไทยแล้วคือว่ากินคำเดียวให้หมดนะอันนี้คือเป็น ภาษาอีสานวันละคำนะครับ เดี๋ยวผมจะโมมมึงเด้อ กินอ่ำได้นี่อ่ำ โมมกับอ่ำนี่คือเป็นภาษานั่นแหละภาษาไทยนั่นแหละ ผมว่าเนาะคำไทยเข้มเข้ม เกียร์มันมาหงอยู่หม่องเดียวกันไหม โอ้ยตายตาย อืมแต่ว่าก็ เวลากินเหล้าขาวไปเนาะมันสิแสบท้องเด้เนาะเราต้องมีแนวกินเข้าไปนำจักหน่อย แต่ตอนมาหันผมบ่ได้กินข้าวกินเหล้าขาวมันเลยแสบท้องบัดนี้ก็เลย ให้ปั่นเข้าไปจักหน่อย แต่ว่าคำแต่ว่าคำสุดท้ายผมมีความรู้สึกว่า เค็มครับพี่น้องเพราะว่ามันมาขอนอยู่หม้องเดียวเบิดนะ ก็สิอยากกินน้ำแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากมากินน้ำมาเด้อ อ่ะทานเลย
เคย คันเกิดว่าเว้าภาษาอั่น คันเว้าภาษาอันนั้น คนอยู่นี่ เคยเคยเคยเว้าภาษาอั่น